แขนดีๆดิ แขนมันเบี้ยวอยู่ข้างหลังอ่ะดูดิตรงคอจับให้มันพอดีคอกันดิ
อืม อืม
คิว มันเบี้ยว
ไหนอ่ะ
มานี่
อ่ะ
โอ้ไม่เอา นี่ อ่ะ
อืม
เออ โอเค ครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ตอนนี้
ว่าแต่สีขาวสวยอะเนี่ย
ใช่ปะ
อืม
พิวมันเบี้ยว
ขาวชมพูดำด้วย รอดอะตัวใหญ่น่ารักมาก ชมอีก
อันนี้มีสอง
มาก
เอ้ยมีหนึ่ง แล้วพวกนี้จะเป็นอย่างละสอง สามเอาสองก่อน จะจำได้ปะ ชมพูกับเทาสอง อุ้ยชมพูน่ารัก
อืม
อ่ะ ตัวอย่าง อันนี้หนึ่ง อันนี้ สอง สาม
ไว้เทาสวยแม่ชมมาก
เออ วิมีสองตัว
เทาสวยแล้วเนี่ย
จริง มันเทาขาวดำอ่ะ
อืม
เออตัวนี้สวย
โอ้ เท่ๆแม่ชม
รับหนึ่งดีปะ
รับหนึ่ง
มีสองตัว
น่ารักอ่ะ
เอาปะ
เอาไหมล่ะ
คิวเอาไหมล่ะ
ก็ได้ไหม ไม่ต้องขาย
ก็เหลือ หนึ่ง
น่ารัก
ฉันก็ชอบสีเนี้ย
สวย
ก็ไม่ต้องขายสีนี้เลย
อืม
จบ ส่วนตัวก็
สวยอะเทาดำขาว
เอากลับไทยไปเลย กลับไทยไปเลยจบ
จริง
ไม่ขายไม่ขาย
แต่อันนี้รวยแซ่
อ่ะอันนี้มีสาม เท่ากับมีสองอันเดียวเหรอ ใช่โอเค
อันนี้เหมือนถ่ายไปแล้วเลยอะ
ฮะ หรือคืออันนี้
ใช่ปะ
รุ่นนี้ครบเหรอ อันนี้มีสอง อันนี้สาม สามหนึ่งสอง คืออันนี้เหรอ
อืม
เออสามสี่อ๋อสี่แล้วมันก็เอาตัวนี้มาให้ตัวหนึ่งเหรอไม่ใช่ดิ
สั่งมาแบบละห้าเหรอ
อ๋อมันเอาตัวนี้มาให้
ไหนดูดิ
งงว่ะ หรือของไม่ครบวะ งง อ้าวแล้วสีดำเนี่ย
น่ารักอะ
อะไรอ่ะอ๋อซื้ออีกแล้วพี่ซื้อไม่รู้กี่อันแล้วนะ
ไม่ใช่มาหลายขุยไงแต่มันก็น่ารักมากอะ
เอ้ามันมีแล้วนี่
เอา
คือให้มา10 ตัวเหรอ ฉันว่าต้องเปิดดูตรงนี้ใหม่ปะ
ใช่เพราะบางอันพี่ผมก็10บางอันก็5
หา หรอ
จริงๆ
ถ้าจำไม่ผิดสีชมพูแบบตัวแรกๆเลยอ่ะเหมือนพี่บุ๋มสั่งสิ
ไม่ได้มาค่ะ ได้มาเท่าไหร่วะ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ได้ไปแล้ววันนี้
แต่ใช่
อ่ะ เนี่ย นี่ก็ชมพูเดิมนี่ ใช่ปะ
แต่มันแค่ยัดมาผิดไอ้นี่ปะ
อ่ะ อันนี้5
เออ
ถูก อันนี้มาไหม ตัวบางอีก แต่ตัวบางไม่มา ได้ตัวนั้นไป
สีขาว ใช่ปะ
สีขาวกับสี เฮ้ย ของขาดปะ แล้วดำไม่มา มาแต่อันนี้
แต่ลายละเสื้อบางๆพี่บุ๋มสั่งมาสองอย่าง
เออ ชมพูไม่มาเลยปะ
พี่บุ๋มเออพี่บุ๋มชี้อันนี้กับอันนี้
ดำไม่มา มาขาว แล้วก็ หรือว่านี่ไง นี่ดำมากี่ตัวนะอันเนี้ย
ไม่รู้ ดูสิ เนี่ยมีดำชมพูอันนี้อะไรเนี่ย
อันนั้นตัวอย่าง
ใช่หรอ
ตัวอย่างที่ฉันดึงออกมาแล้ว
ไม่พี่แล้วบินกับจำนวนตัวเท่ากันปะ
ต้องหาบินก่อน
เอาไปเก็บนี่ไงมันเหมือนกันปะเนี่ยที่หนูแกะออกมาเล่นอ่ะ
อันนี้ 1 2 3 เอ้าแล้วเก็บเข้าไป5เอาออกมาตัวอย่าง อ่ะอันนี้ตัวอันที่1
คนละแบบกันนี้ใช่ปะ
คนละแบบ 1ดำรุ่นนี้ มีดำมา1
ดำชมพูไง
มีแค่1สั่งไป5
ห่อ
อ่ะจำก่อนมีแค่1สั่งไป 5
อ่า ขาดสี่
ต้องดูบินด้วยอะ
แล้วก็ ขาวนี้ขาวฟ้านี้มีปะ
ไหน
ขาวก็คือที่ถ่ายเมื่อกี้1 2
ใช่ขาวฟ้าเรา
3มี3เหรอ
สี่
อ่ะ4 ฝนจดให้หน่อยดีว่าตอนนี้ขาด4
อันนี้ใช่ไหม
เออขาด4อ่ะมา เอามาคิว ไม่ใช่ ปึ๊บอันนี้เป็นตัวอย่าง4อันนี้ขาด หนึ่ง
อืม
แยกก่อนว่าตัวกำมะหยี่ขาดหนึ่ง บอกมันแค่ว่าอันนี้บางขาด4แล้วก็อันนี้ขาดหนึ่ง ไม่ถ่ายไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ ดำเทาได้มาแค่2ปะเมื่อกี้ คิวเอาไป1
เทา ไม่เทาสองไง
เฮ้ยหรือนี่1 2 3 4ครบ
เออ ห้าหก
เอ้า สั่งตัวกี่ตัวเนี่ย
ไม่เราสั่งแค่ห้าไม่เกินนี้
ไม่รู้
จำนวนเราจำง่าย พี่ต้องดูบิล
พี่สั่งแค่อย่างละ5หรอ
ห้ามันจะเหมือนมีอยู่ตัวหนึ่งป้าที่สั่ง10อะเหมือนที่สีชมพูอะ
สีดำชมพูปะ
หา
ใครอ่ะ
เบอร์แปลก
อุ้ยไม่ละรับสิ เปิดเป็นลูกค้า ฮัลโหลค่ะ ค่ะพูดอยู่ค่ะ
พี่บุ๋มหาบิลไหม
ค่ะ ค่ะ
ชื่อร้านเหรอ
ค่ะทำอะไรคะ อ๋ออ๋อโอเคได้ค่ะพอดีไอทีต่างประเทศเดี๋ยวไอทีส่ง ID ไลน์ให้แล้วเราคุยรายละเอียดกันในไลน์ได้นะคะ
ใบมันสีอะไร
ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะได้ค่ะไม่เสียค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ชมพูปะ อ๋อต้องอยู่ในนี้เพราะว่าฉันบอกพวกมีปัญหา
อืม
เราเป็นคนใช้กำลังเหรอเนี่ยเครื่องดื่มชูกำลังเข้าแล้ว ก็ควรนะ
บอกเมื่อกี้เห็นไลฟ์สดยกปัง
เมื่อกี้เลย
ก็ควรที่จะมีเครื่องดื่มชูกำลังตอนเนี้ย
อันนี้เสื้อชมพูขาดอยู่ แล้วก็อันนี้ คุณคือใคร
ขำพี่บุ๋มเบอร์แปลกไม่รับรับค่ะ อีเบลจะถึงแล้วมั้ง
อีอันเนี้ย V1 อะ ชื่อร้านมันอะ
อีเบลดูไลฟ์อยู่เหรอดู ชีบุ๋มยังแพ็คลังอยู่เลย
อันนี้ไม่ใช่
นั่นไง V1 ปะ
V1
ใช่ V1
แล้วอันไหนที่มันเป็น2ตัวของไอคิวอะ
ข้างล่างสุดเป็นสี่ตัว
อ๋อ
ใช่มันมีทั้งหมดสี่ตัว
โอเค อ๋ออ่านไม่ออก50 5 50 15 20
อีเบลบอก14 นาทีถึง
25 10 15 25ไม่เอาใหม่25 30 35 40 45อ่ะ
ทั้งหมด 45ตัวนับจำนวนตัวก่อนก็ได้ค่ะ
45 นับตัว
เออ
ตัวดีกว่า
1 2 3 4
เอาบิลมาถ่ายหน่อย
5 6 7 8 9
แม่ลงไลฟ์เถอะเก็บเน็ตไว้ไลฟ์แก้บุ๋มแฟมิลี่เถอะ
10 11 12 13 14 15 16
พรุ่งนี้กลับแล้วเนาะ
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35
36 37 38 39 40 41 42เห็นไหม
หยุด42 43 44หายไปไหนตัวหนึ่งคิวหยิบไปปะ
พี่คิวอะ
มันเอาไป
อันนี้นับยังเอาใหม่
รับแล้ว
อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ทำไมนี้แปลกๆ16 17อันเดียวกันปะอ๋อ17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 20อ๋อนี่28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41
อ่ะทำไมน้องเดินไปอีกอ่ะ
ข้างในมีปะ
นี่ไง
ตอนนี้เกิน
42 43 44 45ครบ
เอาครบ แสดงว่าจำนวนครบ
บอกเขาไปว่าจำนวนครบแต่เธอฉันไม่ได้เล่นกล่องสุ่มนะฉันซื้อเสื้อผ้า
เออ
ไอ้ที่สองฉันชอบถูกตาฉันชอบฉันไม่ใช่เจ้ากล่องสุ่ม
แสดงว่างั้นก็ต้องนับตามจำนวนนี้เลยของที่มีทั้งหมดถูกปะ มือถือคิวไปไหนแล้วนะ
คือเอางี้คือเราจ่ายตังค์ครบของได้ครบแต่แค่ลายไม่ตรงปก
ถ้าเปิดให้หน่อยได้ไหมล่ะไม่ได้รู้รหัสเนอะไม่ได้เป็นสามีคิวเนอะ
สามีก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้ย
จำนวนครบแล้วอันนั้นได้มาสี่ตัวครบใช่ไหมพี่คิว
ตกลงดำนี้คือเกินเหรอ
อะไรนะ
อีตัวบาง
ตัวบางผิดทั้งสองลายเลย
1
ไม่แต่ได้สี่ตัวใช่ปะโอเค
เหมือน แต่เหมือนไม่ได้ตั้งใจฟังอ่ะ
2
หยิบ
ไม่ตั้งใจขายค่ะ
3 4
คือ
5
อุตส่าห์เลือกเฟดอย่างกันอย่างดีว่าดำอะไรฟ้ามาจากไหนอะ
อืม อืมแล้วเหมือนตัวนี้
7
สีเดียวกันอีตัวที่ใส่
สรุปมันมี 7
หน่อยปะ
คิวมันมี7เดี๋ยวค่อยตัดออกนะเดี๋ยวงงเอาเปลี่ยนใจละ เอาใหม่
คือแบบนึกไม่ออกว่าเออสั่งอะไรวะ
เออ
น้ำตาล
อันนี้มาโดดๆเลย
สีเทาเอาเทาก่อน
น้ำเงินเนี้ย
1 2 3 4 5 6 7ตัวอย่าง
เดี๋ยวมา
อ่ะ
อ๋อจำได้ตัวนี้ที่เราบอกว่าข้างใน
ดำเทา7
ไม่ใช่ไหม ยัด
ไม่ใช่ไหม
ยัดมันเลย ดีแล้วมันไม่ยัดมาห้าตัว
แต่ลายมันสวยนะ ซินทูซิเอ แต่ลายมันสวย
สีไหนนะที่พี่บอกว่า เราไม่ได้เราได้มา อะไรวะ อ๋อนี้1 2 3
ลูกค้าแอดมายัง
3
แม่ต้องลงไลน์แล้วแหละเร็วเอามาตอบ
แป๊บนึงดิจะเสร็จแล้ว
อ๋อ อะฮะ
สาม สี่ แป๊บเดียว
อันนี้ต้องไปเครื่องสำอางก่อนใช่ไหมหรือว่าไป accessory ก่อน
accessory ไหมเพราะว่าไม่งั้นเบลก็เดินไม่สนุกหรอก
เออ accessory ว่าแต่อีเบลก็ชอบเครื่องสำอาง
สีขาว สีขาวขาวฟ้าคิวมีกี่ตัว
นี่ไงอ่ะ นี่สี่ปะที่นับเมื่อกี้
เอาใหม่อยู่ไหน
หนึ่ง
อันนี้อ่ะ
สอง
สอง
สี่ปะที่
สาม สี่
จำได้ว่าสี่
อ่ะ เอาตอนนั้นแกะแล้วมา
แกะแล้วสองอันด้วยซ้ำ
ไหนอะแกะแล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนเอาเก็บเข้าไปเอา
เนี่ย
สี่ อยากได้พวงกุญแจคิตตี้
พยายามหาอยู่ค่ะ
แล้วก็ดำเทา ฮะ ก็ไปแล้วไง69
ผ้ามันหนักมากนะเนี่ยกำมะหยี่เนี่ย พอพับปุ๊บ
ก็ดำเทาเมื่อกี้ฉันนับไปแล้ว7ไม่ใช่หรออ๋อถูกแล้ว70ชมพูดิ
มองไม่เห็นนะแม่ตัวมันเล็กเกิน
1
ชมพูดำฟ้า
2 1 2อันนี้ป่ะ
อ่ะไม่ใช่นั้นดำฟ้าชมพู เราย้ายนี่ไงชมพูดำฟ้า
ใช่ป่ะ
อืม
1 2 3 1 2 3ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่นี่มันดำฟ้าชมพู
พี่คิว
3อันเนี้ย
แต่จริงๆหนูว่าร้านของคุณอะจัดของแบบได้แบบ แบบว่าอะไรล้วนอะมันคือ
สลวนน่ะเหรอดูนั้น
แบบว่า
3
ลอด
ใครหรอ
ลอด
เดี๋ยวได้สามเดี๋ยวได้สี่เดี๋ยวได้
แค้นตั้งแต่วันนั้น
จริง
แค้นแต่เมื่อวานที่ไม่ขายให้ขี้งก จะให้กูซื้ออยู่อย่างนั้น
70
ก็ถ้าลูกค้าหนูได้รับของไม่ตรงปกอะหนูหิ้วไปคืนเลยนะเว้ย
แล้วดำชมพูอ่ะ
หนูไม่ชอบไม่งั้นอะครั้งต่อไปมันก็จะแยะให้เราถ้าเรายอมขายอะ
นี่ไง นี่ไงแม่
ใช่ดำชมพูป่ะเท่าไหร่
ได้จ้ะ10หล่อนสั่ง10เขาเป็นตัวที่น่ารัก 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10อ่ะเก็บเข้าไปเลยอันนี้
ใส่ไปเลยว่า 9
พี่บุ๋มอันเนี้ยมันบอก4 วันเราเอาตังค์คืนไหม
อะไรไปเลย9คือ